สวัสดีค่ะ ทีนี้เราอยู่กันที่ปากช่องนครราชสีมานะคะ วันนี้ที่ปากช่องฝนตกค่ะ ได้ยินเสียงอะไรไหมคะ เสียงอึ่งค่ะ ร้องกันเต็มเลย หลังฝนตกนะคะ ที่นี่อึ่งจะเยอะมากเลย วันนี้ค่ะ เรามีมือจับอึ่ง แดน สวัสดีค่ะพี่บุญแพง หน้าอาจจะมืดหน่อยนะคะ ย้อนแสง
ดำบ่า
เรามาดูซิว่าวันนี้พี่บุญเพ็งจะหมันๆได้อะไรมาบ้าง ตอนนี้ถังเหลืองนี่เลยค่ะ มีอะไรบ้างเอ่ย พี่บุญเพ็งบอกว่าเว้ย มันมีอึ่งเท่า อึ่งยาง แล้วก็อึ่งแดง เดี๋ยว และตอนนี้ก็จะมีอีกหลายอึ่งเลยนะคะ
เสียงร้องสนั่นแล้ว
ตอนนี้เรากำลังรออะไรอยู่คะนี่
รอ อึ่งตัวเมียออกลงไปสู่หนองน้ำ เราจับอันนี้เสียงตัวผู้มันร้อง
รอ
เราจะเอาอึ่งไข่
อ๋อ สองคนจะมืดกันหน่อย
ต่อไปเราจะเอาอึ่งไข่นะครับรออีกประมาณ1
มันไกลอ่ะ
ชั่วโมง เดี๋ยวอึ่งไข่จะออก ดึกนิดนึง
อ๋อ ตอนนี้คือธรรมชาติอ่ะ อึ่งตัวผู้จะร้องเรียกตัวเมียก่อนใช่ไหมคะ
ครับตอนนี้
พอ
ที่เสียงร้องเนี่ยเป็นอึ่งตัวผู้ รออีกสักพักตัวเมียมันจะลงไป วางไข่เราก็อาศัยเอา
อ๋อ ในช่วงจังหวะนี้ พี่บุญเพ็งก็จะไปหาอึ่งตัวเมียละค่ะ เดี๋ยวรอสักชั่วโมงหนึ่งให้ตัวเมียได้ยินเสียงตัวผู้ก่อนนะคะ
รอสักครู่ นี่ไงตัวเมีย
ได้ตัวเมียมาแล้วเหรอคะ
ตัวเมียมีอยู่ตัวนึงเดี๋ยวก่อน
มีอยู่ตัวหนึ่ง
ตัวไหนไม่รู้
อ๋อแสดงว่ามาเร็วกว่าเพื่อนหน่อย
มันจะมาเร็วกว่าเพื่อน
แต่พ่อบ้าน
พอบ้านเข้าเต็นท์
จะจั บอึ่ง
ไปไหนไม่รู้เลย
ตัวเมียตัวนี้ละ
ไม่รู้
นี่ตัวเมีย
อึ่งตัวเมียไหนไหนไหน นี่อ๋อนี่ตัวเมีย
ครับ
โอเค กล้องเราใช้กล้องหน้า
แล้วก่อน